จากสถานการณ์การระบาดของโรคโควิดเนี่ย ส่งผลต่อ เรื่องของเศรษฐกิจและก็สังคมนะคะแต่ในอีกมิติหนึ่งนะคะก็ถือว่าเป็นโอกาสในการพัฒนานวัตกรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งนวัตกรรมด้านดิจิทัลนะคะแล้วก็เป็นโอกาสในการปฏิรูปการทำงานในหลายระบบงานนะคะหลายๆด้านทำให้เกิดการเชื่อมโยงข้อมูลสุขภาพเป็นหนึ่งเดียว ที่หลายหน่วยงานให้ความสำคัญในการพัฒนาระบบหรือแพลตฟอร์มในรูปแบบใหม่นี้มาก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็เพื่อให้เกิดการเชื่อมโยง และก็การบริการสุขภาพซึ่งจะโยงไปถึงการเบิกจ่าย การควบคุมโรคที่ดีและมีประสิทธิภาพ ต้องขอเรียนว่าในช่วงสถานการณ์การระบาดของโควิดที่ผ่านมานั้น กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจสังคมได้มีโอกาสเข้าไปร่วมงาน ภายใต้การกำกับดูแลของศูนย์ปฏิบัติการการบริหารสถานการณ์โควิดนะคะหรือว่าสปก.สบคนะคะโดยเราได้ร่วมทำงานกับกระทรวงสาธารณสุข กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมในหลายโครงการ เนื่องจากว่าทางกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขก็ได้บรรยายไปแล้วนะคะว่าเมื่อเกิดการระบาดนั้นก็มีหลายภาคส่วนนะคะหลายกรมที่จะต้องทำงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดหาเตียง เรื่องของการ ผลแลบในการตรวจนะคะวิเคราะห์ว่าติดโรคนะคะการจัดหารถอะไรก็ตาม ซึ่งทุกหน่วยงานเนี่ยก็ได้รีบในการพัฒนาระบบขึ้นมาทำงานรองรับนะคะ แต่ในภาพรวมของสบก.สบคแล้ว เราต้องการเห็น สถานการณ์ล่าสุดว่าจุดอะไรต่ออะไรมาอยู่ตรงไหน เพราะฉะนั้นแล้วการมองข้อมูลเป็นชิ้นๆนั้นไม่สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ฉะนั้นจึงได้มีข้อสั่งการให้กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม โดย Government Big Data Institute หรือว่า GBDI นะคะเป็นหน่วยงานที่เข้าไปศึกษา แล้วก็ทำให้เกิดการเชื่อมโยงของข้อมูลที่เกี่ยวกับโควิดทั้งหมดนะคะซึ่งในการระบาดตั้งแต่ในกทมตั้งแต่เดือนเมษายนเป็นต้นมาเนี่ย สถานการณ์มีการผันแปรอย่างรวดเร็วเนี่ยเราจึงได้มีการจัดทำระบบโคลิงขึ้นนะคะซึ่งเป็นแพลตฟอร์มในการเชื่อมโยงตัวแอปพลิเคชันหรือแพลตฟอร์มต่างๆนะคะที่ทางสาธารณสุขได้มีอยู่แล้วเนี่ยหรือรวมทั้งหน่วยงานอื่นด้วยเนี่ยให้อยู่ในออกมาเป็นภาพเดียวกันได้นะคะมีการเชื่อมโยงให้ออกมาเป็น รายงานหรืออะไรก็ตามที่ สามารถที่จะมองเห็นได้ในทุกภาคส่วน เพื่อลดความซ้ำซ้อนในการทำงาน แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการ ผู้ติดเชื้อโควิดนะคะ หรือระบบ HealthLink นะคะที่ช่วยเชื่อมโยงฐานข้อมูลสุขภาพประชาชนในพื้นที่กทม และในพื้นที่อื่นๆเป็นต้น แล้วก็ ในการพัฒนาดังกล่าวจะเกิดขึ้นแล้วก็เห็นเป็นรูปธรรมใช้งานกันอยู่แล้วเนี่ยแต่เราก็คิดอยู่เสมอว่าจะทำอย่างไรให้เกิดความยั่งยืน แล้วก็เกิดการเชื่อมโยงข้อมูลที่มี มาตรฐาน มีประสิทธิภาพปลอดภัย มีการบูรณาการแต่ไม่ละเมิดสิทธิส่วนบุคคลนะคะ ความร่วมมือในการปฏิรูประบบสาธารณสุข Big Rock 1เนี่ย ในประเด็นเป้าหมายคือการยุติโรคระบาดด้วยนวัตกรรม การเชื่อมต่อฐานข้อมูลสาธารณสุขแบบบูรณาการเป็นจุดเริ่มต้นของความร่วมมือที่จะนำไปสู่ความยั่งยืนในการบริหารจัดการข้อมูลนะคะ ในแนวคิดของการ ปฏิรูประบบฐานข้อมูลทั้ง 3 ด้าน ก็คือ 1 คือ Data Repository นะคะ อันที่ 2 คือ Data Standard ซึ่งก็มีความสำคัญ และอันที่ 3 ก็คือ Health Information Exchange นะคะ ต้องกราบเรียนว่า เป็นเวลา 2 ปีแล้วนะคะ ที่ทางกระทรวงสาธารณสุขโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและท่านรองนายกรัฐมนตรีนะคะ ได้มี ข้อตกลงนะคะกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจสังคมในขณะนั้นเนี่ยในการที่จะร่วมกันพัฒนาระบบ Health Information Exchange นะคะ เป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลของผู้ป่วยระหว่างโรงพยาบาลนะคะ เพื่อจะอำนวยความสะดวกให้กับผู้ป่วยนะคะ ซึ่งตลอด 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยโครงการนี้ก็มีความต่อเนื่องนะคะกระทรวงดิจิทัลโดย GBDI นั้นรับผิดชอบในการที่จะสร้างแพลตฟอร์มกลางนะคะ รวมทั้งหาคลาวด์กลาง มารองรับ ซึ่งก็ได้รับ ทุนจากกองทุน DE นะคะ ซึ่งได้ทำเสร็จแล้ว มีการทดสอบกับโรงพยาบาล 100 แห่งแล้วนะคะ มีการเซ็น MOU กัน ซึ่งระบบที่ออกแบบนั้นก็จะมีความมั่นคงปลอดภัย รวมทั้งไม่มีการละเมิด Privacy นะคะ ขณะนี้ก็อยู่ในช่วงการทดสอบกับโรงพยาบาลทั้ง 100 แห่ง ดังนั้นแล้วผลจากการประชุมในวันนี้เนี่ยทางกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยรวมทั้งกระทรวง การอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม กระทรวงการคลัง กระทรวงแรงงาน ก็จะนำไปผลักดันให้เกิดเป็นแผนงาน ในการจัดเตรียมความพร้อมนะคะ รวมทั้ง infrastructure ต่างๆนะคะ จะทำให้ระบบที่เรากำลังจะไปสู่ ซึ่งจะเป็นระบบที่ใหญ่มากเพื่อประโยชน์ของประชาชนทั้งประเทศเนี่ยจะมีความปลอดภัยของข้อมูลด้วยมาตรฐาน ไม่มีการละเมิด Privacy นะคะ แล้วก็ มีความพร้อมที่จะรองรับแผนงานดังกล่าวได้ เน้นเองในนามของ กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจสังคม ก็จะร่วมขับเคลื่อนและสนับสนุนแผนงานนี้ในทุกๆด้านนะคะ ทั้งด้านกำลังคน ทั้งในเรื่องของ องค์ความรู้เทคโนโลยี ผู้เชี่ยวชาญที่เรามีอยู่ที่ GBDI นะคะ รวมทั้งงบประมาณและ ในการสนับสนุนด้านอื่นๆ เพื่อให้แผนงานนี้บรรลุวัตถุประสงค์ตามที่วางไว้ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ